พร่ามัว มองอะไรเบลอๆไม่ชัดปวดไมเกรนเกิดจากอะไรและแก้อย่างไร สำหรับใครที่มีอาการเหล่านี้ บางทีก็ต้องมองใกล้ บางทีก็ต้องมองไกล แต่อาการเหล่านี้แก้ไขได้ด้วยตัวเราเองนะคะ ก็เกิดจากสาเหตุที่คอบ่าไหล่เราเนี่ยแหละเป็นก้อนจนตึงนะคะ วิธีการสังเกตก็คือตรงนี้นะกดไปตรงไหปลาร้านะ ฝั่งไหนก็ได้นะ เอาสักฝั่งนะคะ แต่บางคนก็จะเป็นฝั่งซ้ายบางคนเป็นฝั่งขวานะคะ กดเข้าไปถ้ามันแน่นนะคะ มันไม่มีการตามไม่มีการเด้งคือมันแน่นแล้วมันมีการเจ็บตึงไปตรงไหนเนี่ย นั่นหมายความว่าคุณเริ่มมีอาการแล้วนะเขาเรียกว่าตรงเนี้ยเป็นแหล่งรวมเลยนะ แหล่งรวมอะไร แหล่งรวมการเกิดตาพร่ามัวมองอะไรมันก็จะเบลอๆนะคะ วิธีการก็คือเราสลายให้มันบางให้อ่อนตัวไปในที่สุดนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบเจ็บนะ บางทีอาจจะไปกดไปไปสารพัดวิธีแล้วนะ เจ็บมาเนี่ยวิธีการง่ายๆเลยนะคะ วันนี้เราก็ใช้ที่เรามีอยู่เลยนี่เลยก็คือเจ้า iTeraCare นะคะ ปกติแล้วจะเป็นตรงตรงคอบ่าไหล่ใช่ไหมมันตึงมันแน่น เราก็ใช้วิธีการทำให้มันบางลงนะคะสาวๆบางคนอาจจะเป็นแบบ นั่งเล่นมือถือนาน หรือเป็นมนุษย์คอมพิวเตอร์นะคะ เราก็ใช้วิธีการเนี่ยใช้คลื่นเจ้าเทราเฮิร์ตเนี่ยสลายมันนะคะ ก็คือตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ ตั้งแต่เส้นข้างเส้นข้างลำคอนะคะ เส้นเส้นที่เขาเดนน้ำเหลืองนะคะเวลาเขานวดหน้านะคะแล้วก็ตรงจับหลักง่ายคือไหปลาร้านะคะ เนี่ยตรงเนี้ย เส้นข้างแล้วก็เส้นคอข้างหลังนะคะ เราก็เป่า เป่าให้มันบางให้มันคลายลงนะ เมื่อผังผืดหรือไอตัวก้อนๆเนี่ยที่มันรวมตัวกันหนาแน่นเนี่ยบางลงนะคะ อาการที่มันยึดตึงนะคะหดเกร็งเนี่ยก็จะมาลายหายไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้หลอดเลือดเราอ่ะเดินขึ้นไปเลี้ยงข้างบนนะคะ ก็เมื่อเลือดไปเลี้ยงสมองนะคะ คนที่มีอาการเรื่องไมเกรนนะคะ ง่วงนอนหรือตาพร่ามัวนะคะ เมื่อหลอดเลือดเนี่ยเขาส่งเขาส่งเลือดขึ้นไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแร่ธาตุสารอาหารออกซิเจนสารอาหารต่างๆเนี่ยส่งขึ้นไปนะ ก็จะทำให้เรากลับมาตาสดใสขึ้นอีกครั้งนะคะ แล้วอย่าลืมนะ ปิดท้ายด้วยการหลับตาแล้วก็เป่าหน้านะคะ เป่าหน้า นะคะ แล้วก็จุดที่มันเครียดๆก็คือตรงบริเวณหัวคิ้วนะคะ เป่าระยะที่เราไหวนะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็เอาน้ำแร่สเปรย์นะคะ ฉีดร่วมด้วยนะคะ แต่ที่สำคัญอย่าลืมเคลียร์เส้นคอเส้นข้างนะคะ ใช้เจ้า iTeraCare นี่แหละเป่าลงไป